You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับเดี๋ยวนี้พูดคุยถึงภาพ econ ส่งออกบ้านเราก่อนนะครับสวัสดีครับกัน
ครับ สวัสดีครับ พี่บอมและสวัสดีนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ก็ผมมีตัวเลขส่งออกเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2021 ในเดือนธันวานะครับ ตัวเลขยังดูดีต่อเนื่องนะครับ โดยเดือน December Export บวก 24% year on year นะครับ สูงกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ทั้งปี 2021 เนี่ย เติบโตค่อนข้างดีเลย 2021 ทั้งปี Export เราทำได้ 17% year on year นะครับ หักทองคำน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ย จาก 24 ก็ลงมาเหลือ 20 ก็ยังถือว่า real sector ของ export ยังเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ภาคเกษตรก็จะเป็นพวกทุเรียน พวกส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็มันสำปะหลังนะครับ ที่ยังเติบโตอยู่ ส่วนภาคอุตสาหกรรมจะเป็นรถยนต์นะครับ แผงวงจร คอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ Import เดือนธันวาบวก 33% year on year ยังบวกในระดับที่สูงกว่า 25% เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างยังเติบโตค่อนข้างแรงนะครับ ทั้งปี 2021 การนำเข้าของประเทศเราเนี่ยบวก 30% year on year ทั้งปี 2021 ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ตัวนี้เนี่ย import เดือน December เนี่ยถ้าไปดูพวกraw material หรือว่าพวก วัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยยังบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ บวก 39% year on year อันนี้เนี่ยสามารถ read through ไปถึงส่งออกในเดือน 1 เดือน 2 หรือว่าไตรมาส 1 ของปีนี้ได้ว่าโมเมนตัมน่าจะยัง strong ต่อเนื่องนะครับ การค้าเป็นขาดดุลนะครับ 354 US billion จากเรื่องของ import ที่เราเร่งตัวขึ้นมา สำหรับภาพปี 2022 สำหรับการส่งออกนำเข้าเนี่ยเราคิดว่า น่าจะโตต่อเนื่อง แต่ว่าคงจะเป็นระดับ single digit แล้วล่ะ คงจะไม่ใช่ double digit แล้วอย่างนี้หลังจากที่โตขึ้นมาค่อนข้างแรง เรามอง export ปีนี้บวก 4 import บวก 6 นะครับ อย่างที่พูดเมื่อสักครู่คือการนำเข้าวัตถุดิบที่เรานำเข้าเพื่อส่งออกต่อเนี่ยยังโตระดับ 40% RCEP ที่เรามีการเซ็นไปแล้วเราจะมีการนำมาใช้ในต้นปี 65 เนี่ยมันจะช่วย support ในเรื่องของส่งออกเรามากขึ้นนะครับ ตัวเลข inventory to sale ของ US ที่พี่บิ๊กเขาตามเรื่องของตัวเรือเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำแสดงให้เห็นว่า demand ของ สินค้าที่เป็น good products เนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของเงินบาทที่ ยังคงทิศทางภาพโดนกดดันเรื่องของอ่อนค่านะครับ เพราะว่าเฟดเนี่ยก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าของไทยเนี่ยยังขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเราเนี่ย growth เรายังไม่มา เรายังแตะคันเร่งแบบประเทศอื่นๆไม่ได้ที่ growth เขามาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะสอดคล้องกับที่พี่บอมพูดไปตอนแรกก็คือ หุ้นส่งออกบ้านเราโดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับหุ้น tech สหรัฐนะฮะหรือว่าพวก NASDAQ อะไรต่างๆเนี่ยมันเลยโดนขายกันมาค่อนข้างแรงจากเรื่องที่เฟดเขาจะ hawk มากขึ้นทำ QT ขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่า ตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสในการทยอยสะสมพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เพื่อ diversify port ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า KCE HANA เนี่ย earning 2ตัวนี้เนี่ย นักวิเคราะห์หรือว่าตลาดเนี่ยมองว่างบเนี่ยจะดี ไปจนถึงไตรมาส 2 ปีนี้ 4Q 1Q 2Q ดีหมดนะครับ year on year Q on Q จะเห็นตัวเลขบวกทั้งหมด อันที่ 2 ก็คือ band valuation band จะเห็นได้ว่า KCE เนี่ย PE เขาเทรดเคยเทรดที่บวก2 SD จากที่โดนขายมาเรื่องของเฟดเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับบวก1 SD ใกล้จะลงมาถึง mean แล้วนะครับผมว่าถ้าลงมาถึง mean เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมเพื่อ diversify port ได้นะครับเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าปีนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วแหละว่าตัวเลขหน้าหุ้นมันอาจจะเปลี่ยนจาก growth เป็น value นะครับแต่ว่า NASDAQ ถ้าเด้งถ้า NASDAQ วันไหนเด้งหรือว่า ตัวเลขส่งออกอะไรออกมาดีอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยหุ้น tech หรือหุ้นส่งออกบ้านเราอาจจะได้ประโยชน์ จากตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นตัว diversification benefit ที่ดีของ portfolio ที่ดีของหุ้นไทยได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเลขส่งออกเดือน December ที่ตัวเลขที่ผมตามเนี่ยการส่งออกแผนวงจร PCBA ยังโต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับฉะนั้นเนี่ยภาพ bottom up ไม่ได้มีปัญหา earnings อะไรยังดีหมด เพียงแต่ว่า sentiment หรือว่าหน้าหุ้นเนี่ยมันแค่เปลี่ยนจาก growth มาเป็น value นะครับเราอาจจะใช้จังหวะนี้สะสม KCE HANA ได้ที่ mean นะครับเพื่อ diversify port ของเรา ของผมจะเป็นประมาณนี้ครับที่บอก
ครับแล้วก็ <coughs> ถ้าเรานับในแง่ของค่าเฉลี่ยที่เมื่อกี้น้องกันพูดไปนะครับที่มี ค่าเฉลี่ยย้อนหลังที่บริเวณประมาณ 21 เท่าเนี่ยนะครับสำหรับ KCE เนี่ยนะครับราคาก็จะอยู่บริเวณประมาณ 68-70 บาท นะครับโดยประมาณนะครับประมาณ 68-70 นั่นคือค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองประมาณว่าถ้า earnings ของเขาเนี่ยยังสดใสอยู่นะครับแล้วก็ภาพรวมของการส่งออกบ้านเราก็ยังถือว่าค่อนข้างมีทิศทางที่มันชัดเจนอยู่ด้วยเนี่ยนะครับการ derate ลงมาของตัว PE multiplier ในขณะเดียวกันตัว E ที่มันยังดู strong อยู่เนี่ยนะครับบริเวณค่าเฉลี่ยของ KCE เนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณ67 68ประมาณนี้แหละ68-40เนี่ยนะเอ้ย 68-70เนี่ยนะครับก็เป็นกรอบที่เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนเนี่ยเดี๋ยววันที่27มกราคมเช้าเราจะรู้พร้อมกันนะครับโอเคถามกันนิดนึงครับแล้วก็ในฝั่งของตัว
ครับ
current account ที่ต้องเรียกว่าปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยนะครับเรามอง current account ปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วยังไงบ้างปีนี้คือปี2022นะครับเมื่อเทียบกับปี2021ยังไงบ้างครับ
คือ2021มันยังมี trade ก็คือดุลการค้าที่ช่วยเราจากเรื่องของ export import ที่โตค่อนข้างดี แต่เราไม่มีดุลบริการก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
อย่างที่ผมบอกคือปีนี้เนี่ย GDP หรือว่า current account ทุกคนเนี่ยยังทำ เขาเรียกว่า2 GDP ก็บวก2ถึงบวก3%ยังไม่ได้สูงมาก นะครับยังเป็น
ครับ
rate ที่กลับมาค่อนข้างเรียกว่า normalization current account ก็ติดบวกนิดหน่อย500กว่าล้าน US billion เพราะว่าทุกคนยังไม่กล้าฟันธงว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเยอะไหมนะครับเรื่องดุลการค้าหรือ export เนี่ยมันดีต่ออยู่แล้วแน่นอนบวกอาจจะเป็นแบบ single digit อย่างที่ผมพูดไป แต่จุดที่ต้องดูคือดุลบริการก็คือนักท่องเที่ยวนะครับถ้ากลับมาเยอะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรา current account เกินดุลได้ค่อนข้างที่สูงกว่าที่ตลาดทำ GDP จะมี upside ทันที ถ้านักท่องเที่ยวกลับมาเยอะกว่าที่คาดนะครับตอนนี้ตลาดมองนักท่องเที่ยวเนี่ยต่ำสุดในตลาดมองแค่2ล้านคน สูงสุดประมาณ6ล้านคน
อืม
นะครับถ้ามันสูงกว่า
อืม
6 ล้านมัน Test and Go อะไร work แล้วเราเปิดประเทศได้ growth ลงมา ถ้ามันไปแตะเกือบ 10 ล้านเนี่ย ทั้ง 2 ตัวเลขนี้ทั้ง GDP แล้วก็ current account จะมี upside ครับ
อืมโอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าทิศทางที่เราบอกว่า GDP เราอยู่ประมาณ 2.8 ถึง 3.7 ใช่ไหมกัน
ใช่ใช่ครับ ตลาดทำประมาณนี้ครับ
อ่า ใช่ครับแล้วก็ตัวเลข sensitivity ของนักท่องเที่ยวของเรานะครับซึ่งเราเคยบอกว่าตัวล้านละ 5,000 ล้านนะครับคำว่าล้านหนึ่งก็คือตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ปรับตัวเข้ามานะครับแล้วก็ 5,000 ล้านคือ upside ต่อประมาณการ EPS หรือว่ากำไรตลาดหุ้นของเราที่อยู่บริเวณประมาณ 860,000 เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในประเด็นนี้กันต่อแต่ว่าตอนนี้อาจจะเร็วจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลองดู Test and Go ที่อาจจะกลับมาใช้นะครับแล้วก็จะเป็น potential upside ต่อกลุ่มแล้วก็ต่อ GDP โดยเฉพาะต่อ credit count มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาอธิบายกันในรายเดือนกันละกันนะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางการมากครับ
ครับขอบคุณครับ
กลับเข้ามาใน domestic บ้านเราในกลุ่มธนาคารกันสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับ โอเคเอาภาพเรียงจากรายหุ้นขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับเอาจาก SCB KTB นักวิเคราะห์ TTB แล้วก็สรุปภาพไอซ์สรุปภาพรวมนี่เราจะคุยกันพรุ่งนี้ดีไหมครับหรือว่าคุยวันนี้ไปเลย
ได้ครับจริงพรุ่งนี้ก็จะมีสรุป paper สรุปภาพรวมออกมาอยู่แล้วว่า
อ๋ออ่ะงั้นภาพรวมกลุ่มธนาคารพรุ่งนี้ดีกว่า
งบ Q4 เป็นยังไง ได้ครับได้ครับ
อ่ะงั้นวันนี้ขอลงรายละเอียดรายตัวเลยครับ
โอเค ครับงั้นเราเริ่มกันที่ SCB ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามีทั้งงบและมี meeting ในวันเดียวกันเลยเมื่อวันศุกร์นะครับ ต้องบอกว่า SCB งบออกมาต่ำคาด แต่ว่า key message ใน analyst meeting เนี่ย ดีกว่าคาด นะครับก็จริงให้น้ำหนัก analyst meeting มากกว่านะครับ ตัวงบเนี่ยกำไรออกมาอยู่ที่เกือบ 8,000 ล้านนะครับ 7,878 ล้านบาทก็ลดลง 10% Q on Q นะครับแต่ว่า เพิ่มขึ้นเนี่ย 59% year on year นะครับ result นี่น้อยกว่าที่เราคาดไปให้ 20% นะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดไป 6% นะครับหลักๆก็จะเป็นบรรทัดเดียวเลยคือบรรทัดตั้งสำรอง นะครับเพราะว่าไตรมาสนี้ SCB เองเนี่ยตั้งสำรองเพิ่มขึ้นจากหมื่นล้านถ้วนๆเนี่ย เป็น 10,000 เกือบ 11,900 ล้านเกือบ 12,000 ล้านนะครับแต่เดิมเราคิดว่าสำรองไม่น่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่า anyway ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า สำรองขึ้นก็จริงแต่ดูแล้วคุณภาพสินทรัพย์ไม่ได้แย่ลงขนาดนั้น นะครับแล้ว coverage ratio ก็ยังอยู่ระดับเดิม 133% นะครับ ดังนั้น miss บรรทัดเดียว นะครับPPOP หรือว่ากำไรก่อนตั้งสำรองเนี่ย อันนี้เนี่ยออกมา in line กับที่คาดเอาไว้ นะครับโดยไตรมาสนี้เนี่ยสินเชื่อเนี่ยมีการเติบโตขึ้นนิดหนึ่ง 1% นะครับแล้วก็ตัว loan yield กับ NIM นะครับดีขึ้น ในขณะเดียวกันตัวรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็ดีขึ้นเช่นกันจากพวกธุรกิจ loan ที่เกี่ยวกับ loan นะครับแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับพวก Bank Assurance นะครับ ดังนั้นเนี่ยงบก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะครับแม้ว่า bottom line จะ miss ไปนะครับ ส่วน key ที่ จาก analyst meeting เมื่อวันศุกร์นะครับก็ผมคิดว่าโทนเป็น positive นะครับเป้าหมายในปี 2022 เนี่ย บางส่วนใหญ่ดีกว่าที่เราคาดไว้ นะครับ management มองว่า loan น่าจะโตได้ประมาณสัก 3-5% นะครับวันนี้ก็ in line เราทำ forecast ไว้ที่ 5% นะครับแต่ว่าส่วนที่สำคัญก็คือว่าสินเชื่อที่ น่าจะต้องได้รับการ restructure นะครับก็คือลูกหนี้ที่ดูน่าจะต้องได้รับความช่วยเหลือระยะยาวเนี่ย น้อยกว่าที่ทางผู้บริหารประเมินไว้เมื่อรอบแรก นะครับตอนแรกเนี่ยเขาประเมินไว้ที่ 20-25% ของสินเชื่อทั้งหมด นะครับ มารอบนี้นะครับก็บอกว่าน่าจะเหลือประมาณ 17% นะครับส่วนต่างที่หายไปเนี่ยคือกลุ่มลูกหนี้ที่ดูแล้วแข็งแรงกว่าคาด นะครับไม่ต้องช่วยเยอะหรือไม่ต้องช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาผ่อนชำระได้นะครับดังนั้นอันนี้เป็นทรายที่ดี นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัวการตั้งสำรองนะครับ management เนี่ยมองปีนี้การตั้งสำรองประมาณ140 basis point นะครับ credit cost เนี่ยนะครับ เทียบกับ forecast เราที่170นะครับดังนั้น โอกาสที่จะตั้งสำรองต่ำกว่าที่ forecast เราทำไว้ก็มีอยู่ นะครับ ในส่วนของ ผลกระทบนะครับจากการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยแน่นอนก็เป็นอย่างที่เราเคยบอกกันมาแล้วว่ามันจะทำให้ NIM หรือว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่วนผลตอบแทนดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำลง นะครับผลกระทบตรงนี้ก็ไม่เยอะนะครับไม่น่าจะเกิน10 basis point เมื่อเทียบ year on year นะครับ นั้นก็ถือว่าดีกว่าที่เราคาดนะเราคาดไว้12 basis point นะครับเราคาดผลกระทบไว้เยอะกว่าดังนั้นถ้าเทียบกับประมาณการแล้วนั้น ดูแล้วเป้าหมายผู้บริหารดีกว่าที่เรามองเอาไว้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นอัปเดต timeline SCBX สั้นๆนะครับก็ SCBX เนี่ย เราจะ น่าจะเห็นความชัดเจนเรื่อง share swap เนี่ยนะครับ ในเดือน 3 ปีนี้ นะครับแล้วก็เดือน 4 ก็น่าจะเสร็จสิ้น process เรื่องการเอา SCB ออกนะครับเอา SCBX มา list แทน นะครับ ส่วนตัวการจ่ายปันผลนะครับจาก SCB ไป SCBX เนี่ยก็จะช่วงกลางปีนี้ เป็นต้นไปนะครับแล้วผมคิดว่าในช่วงเดือน 3 เดือน 4 ก็น่าจะมีแถลง อัปเดตแผนการของ SCBX อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย SCB ดูแล้วยังดีอยู่ นะครับเรายังแนะนำเหมือนเดิมคือเป็น outperform rating นะครับราคาเป้าหมาย147 บาทนะครับ
โอเคครับนั่นคือสำหรับตัว SCB นะครับมาต่อกันตัวถัดมาเลยครับ
โอเค ถัดมาที่มีงบออกมาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น KTB นะครับ KTB เนี่ย กำไรเนี่ยออกมา 4,944 ล้านนะครับ ก็ ลดลงนิดหน่อย 2% Q on Q นะครับ แต่โตดีเลย 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ result นี้ต่ำกว่าที่เราคาดไป 20% นะครับ ตัวเลขดูเหมือนเยอะก็ประมาณพันล้าน ประมาณพันล้านนะครับที่ diff กัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากบรรทัดเดียวเลยก็คือตัว impairment loss หรือว่าด้อยค่า สินทรัพย์รอการขายนะครับที่ออกมาสูงกว่าที่เราคาดไว้ นะครับซึ่งเป็นรายการที่ ไม่ recurring นะครับก็คือไม่ได้เกิดเป็นประจำนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจนะครับเพราะถ้าดู รายได้กำไรก่อนตั้งสำรองเนี่ยออกมา 16,000 ล้านเนี่ยบวก Q on Q year on year แล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้ นะครับก็มีต่ำคาดไปจากเรื่องนี้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ asset quality ของ KTB เองก็เช่นกันนะครับก็ดีเหมือนกัน นะครับ NPL ปรับลดลงได้สัก 10 basis point จาก 4.2% เนี่ยเหลือ 4.1 นะครับแล้วก็ตัว credit cost เขาเนี่ยก็ยัง maintain ได้อยู่ 127 basis point นะครับทำให้ coverage ratio เนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น 160 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับดังนั้นเรามองออกไปเนี่ยไตรมาส 1 ปีนี้นะครับน่าจะเห็นกำไรเนี่ย improve ได้ Q on Q นะครับแต่ว่า year on year อาจจะ flat flat อาจจะเท่าเดิม นะครับแต่เนี่ยก็ถือว่างบไม่ได้แย่นะครับแม้ว่า bottom line มัน miss ไป นะครับ <coughs> ส่วนในคำแนะนำเนี่ย KTB เรา downgrade ลงมา เป็นถือ จากเดิมซื้อนะครับเหตุก็เพราะว่า ราคาหุ้นมันขึ้นมาถึงเป้าเราแล้วนะครับก็ไม่ปัจจุบันไม่ได้มี upside แล้ว นะครับก็เลยแนะนำเพียงแค่ถือพอ นะครับเมื่อเทียบกับแบงก์ตัวอื่นที่ยังพอมี upside อยู่นะครับ
ไอซ์ครับ พี่รบกวนไอซ์ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นประเด็นหลักเพราะว่าบรรทัดอื่นของ KTB เนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ impairment loss ของ NPA เนี่ยเขาได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคจริงไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับแต่มันเป็นการ revaluation นะครับว่า NPA เนี่ย คาดว่าจะได้รับเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับกาลเวลาผ่านไปนะพอ นานขึ้นนานขึ้นเนี่ยก็เลยด้อยลงด้อยค่าลงนะครับอาจจะมีเรื่องเกณฑ์แบงก์ชาติด้วยส่วนหนึ่ง
ของมันราคาลง
นะครับดังนั้นผมก็คิดว่าเป็นเรื่องบัญชีนะ
อืม
ครับอาจจะไม่ได้มีผลมากหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์บางอันที่
อืม
อาจจะเป็นทรัพย์ทางธุรกิจหรือเปล่า นะครับเช่นแบบโกดังโรงงานอะไรพวกนี้ที่
ครับ อันนี้ไอซ์ได้มีประชุมวิเคราะห์ไปยังครับ
บางทีพอผ่านไป ปี ยังครับยังครับ อันนี้
งั้นพี่ฝากถาม
KTB ก็จะช้านิดนึง
พี่อยากรู้ว่าได้ลงสีข้าวไหม
ได้ ได้ครับคือ KTB เนี่ยจะช้านิดนึงน่าจะผมว่าเดือนหน้าเลยนะกว่าจะมี meeting โผล่ขึ้นมานะครับ
โอเคพี่ฝากถามพี่ตั้งข้อสงสัยแล้วกันว่าให้ลงสีข้าวหรือเปล่านะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเป็นกับไม่เป็นเนี่ยผมว่ามุมมองของหุ้นตัวนี้มันจะแตกต่างไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตว่าทำไมเรามองอย่างนั้นแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือตัว
ครับ
KTB นะครับมาประเด็นถัดมานะครับ TTB นะครับสำหรับเรื่องของโทนการประชุมนักวิเคราะห์ครับ
ครับก็ TTB มี Analyst Meeting นะครับเมื่อวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับก็ ต้องถือว่าโทนเป็นลบ หน่อยๆนะครับเพราะว่า เป้าหมาย ในปี 2022 เนี่ยดูแล้ว conservative กว่าที่เราประเมินไว้พอสมควรนะครับ อันที่ conservative กว่าคาดมี 2 อันหลักๆนะครับอันแรกก็คือ loan growth หรือการเติบโต ผู้บริหารตั้งเป้า loan growth ปีนี้เนี่ย 2% เท่านั้นเอง นะครับไม่เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับ แบงก์อื่นก็ตั้งกัน 3-5% กันหมด นะครับก็จะมี TTB ที่ตั้งต่ำกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ต่ำกว่าที่เราคาดนะครับเราทำ forecast ไว้เนี่ย 4.7% นะครับเหตุผลเนี่ยในไส้ในก็เพราะว่า management เนี่ยไม่ตั้งใจที่จะไม่อยากให้สินเชื่อฝั่งที่เป็น corporate นะครับสินเชื่อฝั่ง SME เนี่ยโตเลยนะครับก็คือก็มอง growth ประมาณ 0% คือไม่โต นะครับแล้วก็ปีนี้จะเติบโตเน้นไปที่สินเชื่อรายย่อยอย่างเดียว นะครับซึ่งมันเป็นมาสักเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะครับแต่มันก็เลยทำให้พอร์ตรวมเนี่ย มันโตได้ไม่เยอะ นะครับเพราะว่า segment ที่จะโตเนี่ยมันไม่ได้เป็น segment ใหญ่สุดในพอร์ตนะครับ อันนี้คืออันที่1นะครับอันที่2เนี่ยตัวที่ แอบทำให้ตลาดผิดหวังเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับเพราะ KTB เองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะปีที่แล้วแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายพิเศษ นะครับที่เกี่ยวกับ ตัวที่เป็น พวกค่าใช้จ่ายต่างๆที่ใช้ในการควบรวมนะครับกับ T-Bank นะครับซึ่งน่าจะเป็นเพิ่งเป็น one time นะครับอย่างไรก็ตามปีนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวเราคาดหวังว่าค่าใช้จ่ายน่าจะลงได้เพราะว่า ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่า management เนี่ยมองว่าถึงเวลาที่จะต้องลงทุนเพิ่ม ในตัว Digital Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น Mobile App หรือว่าการทำพวก Digital ต่างๆนะครับซึ่งก็จะ require เรื่องคน นะครับที่จะต้องมีคน IT เพิ่มเข้ามานะครับเรื่องระบบ นะครับเรื่อง investment ต่างๆนะครับดังนั้น guidance เรื่องค่าใช้จ่ายปีนี้ก็เลยดูเหมือนว่าจะไม่ลงเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับที่เราในมุมมองเราที่คิดว่าน่าจะปรับลดลงได้ นะครับอันนี้คือเรื่องที่2นะครับ แต่ว่าส่วน key area อื่นๆไม่ว่าเป็นการตั้งสำรองนะครับก็มองที่ 140-160 basis point เนี่ยนี่ใกล้เคียงกับที่เราคาด นะครับหรือว่าเรื่องตัวรายได้ค่าธรรมเนียม นะครับที่จะเติบโตนิดหนึ่งใกล้เคียงกันนะครับแต่นั้นก็จะเป็น key miss 2 อันนะครับซึ่งถ้าเราลองใส่ตัวเลขตาม guidance ของ TTB นะครับก็เพราะว่ากำไรน่าจะออกมาต่ำกว่าที่เราทำไว้เนี่ยประมาณสัก 7-10% นะครับเราทำไว้ 14,000 ล้านปีนี้นะครับก็อาจจะเหลือมาสัก 13,000 ล้านบวกลบ นะครับซึ่ง หลักๆคือเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะนำไปใช้สำหรับพัฒนาระบบ IT นะครับซึ่ง ในมุมเราก็เห็นด้วยว่า management เองเนี่ยไม่ได้มองแค่ปีนี้นะครับคือการที่เขาจะไม่ save ค่าใช้จ่ายปีนี้เนี่ย แล้ว ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกำไรให้กำไรมันวิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ทำได้แต่ว่า expense ตรงนี้มันคือ invest เพื่อ ขีดความสามารถในการแข่งขันในอนาคตนะครับก็เห็นว่าหลายๆแบงก์เนี่ยถูกบีบว่าต้องทำนะครับ TTB ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อันที่2เนี่ยคือเป็นเรื่องกลยุทธ์ไม่ได้มีตัวเลขมากนักนะครับก็สำหรับปีนี้เนี่ย สิ่งที่ TTB จะโฟกัสอย่างเดียวคือสินเชื่อที่เป็นรายย่อย นะครับ โดย TTB เองจะมีการตั้งหน่วยที่เป็น ตั้งบริษัทย่อยขึ้นมาทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับ unsecure เลย นะครับเข้าใจว่าก็จะเป็นพวกสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ credit card นะครับลักษณะจะคล้ายๆของ KTC นะครับที่เป็นบริษัทลูกของ KTB อย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้การดำเนินงานมันค่อนข้าง flexible นะครับอีกอันหนึ่งที่จะโฟกัสก็คือตัว retail loan แบบที่มีหลักประกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สินเชื่อบ้านนะครับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ segment ที่ MTC สวัสดิ์ทำ อาจจะเป็น segment ที่แบงค์ทำอยู่ นะครับแล้วก็สินเชื่อรถยนต์ด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ TTB โฟกัสเพราะว่าฐานลูกค้าเดิมของ T-Bank เนี่ย Management มองว่ายังไม่ได้ leverage ตรงนี้เข้าไปเท่าไหร่ปีนี้จะเป็นปีที่สร้าง revenue จากตรงนี้เพิ่มนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ย TTB จะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Bank Mobile Banking ใหม่ นะครับเมื่อภายในไตรมาส 1 ปีนี้ นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ Management claim ว่ามันจะสามารถ personalize ให้กับ ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยให้มัน match กับความต้องการได้เป็นรายบุคคลไปเลย นะครับดังนั้นตรงนี้เขามองว่าน่าจะค่อยๆ bundle รายได้เพิ่มขึ้นมานอกจากสินเชื่ออาจจะมีรายได้ค่าธรรมเนียมเช่นซื้อขายกองทุนบริหารจัดการเงิน นะครับหรือ product ต่างๆเช่นประกันต่างๆสามารถทำผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับก็เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันเดือนมีนาคมนี้นะครับดังนั้นโดยรวมของ TTB เนี่ย guidance ออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่เราคิดไว้นะครับ earning อาจจะมีdownside ถ้าทำได้แค่เป้าของ management นะครับแต่ในที่นี้เรายัง maintain outperform rating อยู่นะครับแล้วก็ target price เดิม 1.66 บาทนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนภาพ TTB ที่เรามองไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่า management แค่ไม่ได้ปล่อยค่าใช้จ่ายไหลลงมาเป็นกำไรนะครับแต่ว่าเขานำเงินนี้ไป invest เพื่อปีหน้าๆถัดไปเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็คิดว่าภาพใหญ่ที่ TTB ยังอยู่กับ สินเชื่อ retail ค่อนข้างเยอะนะครับมันน่าจะได้ประโยชน์ในปีนี้เนี่ยก็ยังผมคิดว่าโดย strategy ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับแล้วก็เป็นแบงค์ที่ valuation เองยัง 0.5 เท่า book กว่าๆเองก็ถือว่าค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นนะครับ
โอเค ได้ครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับสวัสดี